นักเรียนทำความเคารพ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนในเรื่องของการที่เรามีคำยืมมาใช้ในภาษาไทย ก่อนที่จะไปคำยืมนะมาทบทวนก่อนนะครับนะทบทวนก่อนว่าภาษาไทยเขาเรียกไทยแท้ส่วนมากจะเป็นคำแบบไหน
คำโด
คำโดดนะครับนะเป็นคำโดดเช่นอะไรบ้างอายกตัวอย่างเร็ว
พ่อแม่
พ่อแม่อะไรอีก
พี่น้อง
พี่น้อง มีอะไรอีกไหม ปู่ย่าตายาย อะไรที่มันเป็นคำเดียวอะ
เหลนโหลน
ฮะ
เหลนโหลน
ฮะ
เหลนโหลนนะ
เหลนหลนเอาไปมีแต่เครือญาติจะมาแล้ววันนี้ กินใช่ไหมเดินนอนนะครับนั่งอย่างเงี้ยเป็นคำเดียวส่วนมากจะเป็นคำโดดก็คือคำเดียวเนี่ยรู้เรื่องเลยไม่ต้องมีสองพยางค์ส่วนมากแล้วมีพยางค์เดียวแต่วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของภาษาจีน นะการทำไมเราต้องยืมอ่ะ สาเหตุอะไรภาษาจีนเข้ามาในประเทศไทยยังไงใครจะตอบได้บ้าง
การค้าขาย
ยกมือตอบเลยลูกยกมือ
การค้าขาย
เออการค้าขายนะครับนะการค้าขายเพราะในสมัยก่อนเนี่ยมีการค้าขายติดต่อกันระหว่างประเทศนะครับประเทศจีนเนี่ยก็โลสำเภามาพายเรือมาเหมือนเมื่อก่อนเขาเรียกอะไรเสื่อผืนหมอน ใบ นะมาหากินข้างหน้า นะครับมาหากินข้างหน้า วันนี้นะครับเดี๋ยวขออาสาสมัครนะอ่ะอาสาสมัครเชิญนะ ปรบมือห้าครั้ง ปรบให้ดังมากกว่านี้ ปรบใหม่ห้าที ปรบให้ดีกว่าเดิม ปรบมือกันให้ดังและอย่าฟังแล้วนิ่งเฉยปรบมือกันเพื่อนเอ๋ย ปรบมือกันสองคน สองคนสองคนสองคนเร็ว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 สองคนสองคนสองคนปรบมือกันให้ดังและอย่าฟังแล้วนิ่งเฉยปรบมือกันเพื่อนเอ๋ยเพื่อนเอ๋ยจงเข้าใจปรบมือกันห้าคนห้าคน ห้าคน ห้าคนห้าคนห้าคนเร็วเร็วห้าคนห้าคน ห้าคน ห้าคนห้าคนให้คนห้าคน เอาไหล่ชนกันเร็วจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าอ้าวปรบมือกันให้ดังอย่าฟังแล้วนิ่งเฉยปรบมือกันเพื่อนเอ๋ยเพื่อนเอ๋ยจง เข้าใจปรบมือกันสิบคน สิบคนสิบคน สิบคนสิบคนสิบคน ครบครบยังสิบคนสิบคนสิบคนให้คนสิบคน สิบคนนะ เอาศอกชนกันเร็วจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าปรบมือกันให้ดังอย่าฟังอยู่เฉยปรบมือกันเพื่อนเอ๋ยเพื่อนเอ๋ยต้องเข้าใจ ปรบมือสิบสามคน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  สิบสามคนสิบสามคนสิบสามคน ให้คนสิบสามคน นั่งเข้ากลุ่มได้ครับเชิญฮะ เอ้ยเราอย่างนี้ไง อันนั้นครบไหม ไม่ครบไม่ครบไม่ครบอ่าไม่ครบเดี๋ยวยืนเรียงได้เลย อายืนอายืนประจำที่ก่อน ปลาหมอแขกสักหน่อยก็แล้วกัน พร้อม จำท่าได้ไหม จำท่าได้ไหมปลาหมอแขกปลาหมอแขกปลาหมอแขก ปลาหมอแขกปลาหมอแขกปลาหมอแขกปลาหมออยู่ในน้ำปลาหมออยู่ในน้ำ แล้วขึ้นมาเป็นปลาหมอแขกนะแทะแทะแทะแบบนี้นะย่อด้วยนะ เอาใหม่สามสี่ปลาหมอแขกปลาหมอแขกปลาหมอแขกเอ้าปลาหมอแขกปลาหมอแขกปลาหมอแขกเอ้าปลาหมอมันอยู่ในน้ำปลาหมอมันอยู่ในน้ำว่ายไปดำเป็นปลาหมอแขกปั๊บแทะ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  แทะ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 เอาโอเคนั่งลง บางคนที่ติด หรืออยากจะแข่งกับเขาบ้าง อ่า นะครับเดี๋ยวเรา อ่าพี่ภูมิช่วยแจกหน่อยลูก พี่ภูมิช่วยแจกหน่อย กลุ่มละหนึ่งแผ่น อ่าพี่นัทเอากาวไป นะครับ ถึงเลย วันนี้เรามีคำศัพท์อยู่ตรงกลางโต๊ะ จะมาทบทวนก่อนว่าทดสอบก่อนว่าเราพอจะมีความรู้ไหมเกี่ยวกับการยืมภาษาจีนนะภาษาจีนเอามาใช้ในภาษาไทยเนี่ยจะเป็นอย่างไร หนึ่งคนออกมาหยิบได้หนึ่งคำแล้วกลับไปนั่งพอไปถึงปุ๊บสามารถแปะได้เลยทากาวแปะได้เลยนะครับแปะในกระดาษบุ๊กได้เลยนะครับนะมาหาคำตรงนี้ไปภาษาจีนหนึ่งคนหนึ่งคำนะครับออกมาซ้ำกันไม่ได้จนกว่าจะหมดเวลาถ้าครู บอกหมดเวลาแสดงว่าทุกอย่างยุติ รับทราบไหม พร้อม พร้อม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  พร้อมแล้ว เริ่มครับจับเวลา เร็ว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  หาเลยครับหาเลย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  ค่อยเร็วเร็วแล้วค่อยเร็วเร็ว เหลือเวลาหนึ่งนาที ติดกาวได้เลยครับ เร็วเร็วครับเร็ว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 
เอามันอยู่ในบทว่า
ลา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  ลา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  ยี่สิบ สิบเก้า เร็วครับเร็วครับสิบแปด เร็ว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  สิบห้า สิบ เก้า แปด เจ็ด เร็วครับเร็ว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 หกทำไหนทำไหน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลา อ้าวนะครับแต่ละกลุ่มแปะลงไปเลยแปะคำลงไปได้เลยนะครับแปะคำลงไปได้เลย เออ ได้ไหมได้ไหมได้ไหมได้กี่คำได้กี่คำ
สิบสิบครับ
นะ
สิบครับ
ได้สิบคำนะครับได้สิบคำบ้างได้แปดคำบ้างอ้าวคราวนี้เดี๋ยวลองนำเสนอก่อนนะครับอ้าวแต่ละกลุ่มส่งตัวแทนได้เลยนะครับว่าวันนี้ได้คำว่าอะไรบ้างเดี๋ยวออกมาตรงกลางห้องได้เลยครับ ใครจะออกมาก่อน หรือจะสุ่ม สุ่มไหม
เอา
อันนี้เลขคี่หรือเลขคู่ดีครับ
เลขที่ครับ
เลขคี่นะครับนี้เลขคู่นะ อ้าววันนี้เราจะสุ่มนะครับ สลากกินแบ่งประจำงวด
โอ้ย
ปั๊บมาแล้วจะรวมหรือเอาเลขท้าย
รวม รวมครับ
แปดบวกสามเป็น
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด สิบเอ็ดเลขคู่หรือเลขคี่ครับ
เลข
เลขคี่ครับเชิญ
แนะนำตัวไหม
อ่าแนะนำตัวครับตรงกลางนี่เลยลูกหันหน้าไปทางนู้นเลย อ่าชี้ได้เลยนะชี้ด้วยนะได้คำว่าอะไรบ้าง สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายณัฐพลทองเสียงครับ อะไรนะครับ
ได้วันนี้ที่หาช่วยกันหาคำได้คำว่าอะไรบ้าง
วันนี้ที่ช่วยกันหาคำภาษาจีนได้คำว่ายาหยีครับอ่านพร้อมกันครับ ยาหยี คำที่สองครับ โสหุย โสหุยครับคำที่สามครับพะโล คำที่สี่ครับ อังโลครับ
อังโล
คำที่ห้ากำยานครับ
กำยาน
คำที่หกขัตติยะครับ
ขัตติยะ
คำที่เจ็ดเต้าเจียวครับ คำที่
เต้าอะไรเต้าอะไร
เต้าเจียว
เต้าเจียวหรือเต้าเจียว
เต้าเต้าเจียวครับ
เออแม่เต้าเจียวใจไม่ดีเลยตัว
คำที่แปดโต๊ะครับ คำที่เก้ายี่ห้อครับคำที่สิบก๋วยเตี๋ยว
อ่าปรบมือ อ้าวกลุ่มนี้ครับเชิญเลยเชิญเลย มาลงมา เชิญเลยครับมา
เต้าเจียว
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงอรพินพินโย จะมาอ่านคำภาษาจีนที่ได้มา ลิ้นจี่ บะหมี่ ปุ้งกี๋ ก๋วยจั๊บ ห้าง จับกัง เซ้ง เต้าฮวย ห้าง ขอบคุณค่ะ
โอเค ได้ไหม ทำไมอยู่ดีปลั๊กดับ ใครเตะปลั๊กเรา อ่ะนะครับ เราเรายังไม่รู้หรอกว่าคำศัพท์ที่เราได้นะครับที่เราช่วยกันหามาเนี่ยนะครับนะที่เราช่วยกันหามาเนี่ยมัน ถูกไหมนะครับ นะมันถูกแค่ไหนนะถูกหรือเปล่าเอ๊ะมันเป็นคำแบบไหนยังไง นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เรามีคลิปวิดีโอนะครับนะครูมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับภาษาจีนนะครับให้นักเรียนนั้นได้ได้ทบทวนความรู้นะครับนะทบทวนความรู้ว่าวิธีการสังเกตเนี่ยมันเป็นแบบไหน นะครับ ได้ไหมวิดีโอเราได้ไหมเนี่ย อ่าแล้วรอสักครู่ มาไหมอ่ามาละนะครับ ตั้งใจดูนะครับเกี่ยวกับคลิปวิดีโอนะครับในเรื่องของภาษาต่างประเทศในภาษาไทยตอนลักษณะคำยืมภาษาจีนนะครับ
ช่องรู้รักประจักษ์ภาษา วันนี้เราจะมาศึกษากันในเรื่องคำภาษาต่างประเทศในภาษาไทย ตอนคำยืมภาษาจีน เราจะมาดูกันว่าคำยืมภาษาจีนมีลักษณะอย่างไรบ้าง ไปเริ่มกันเลยค่ะ ข้อสังเกตที่หนึ่ง คำยืมภาษาจีนมักจะมีเสียงวรรณยุกต์ตรีหรือจัตวา เช่น เจ๊ กง ตี อู อัว ดังตัวอย่างที่ขึ้นให้นี้เลยค่ะ ข้อสังเกตที่สอง คำยืมภาษาจีนมักจะมีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลาง ได้แก่ กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา และออ่าง ตัวอย่างคำค่ะ กง เจ๊ง บ๊วย เก๊กฮวย เกี๊ยมอี เจียน เอี้ยม ก๋วยเตี๋ยว ข้อสังเกตคำยืมภาษาจีนข้อที่สามค่ะ มักเป็นคำที่ประสมด้วยสระเสียงสั้น นั่นก็คือสระอวบและสระเอียด เช่นคำว่า เกี๊ยะ เจี๊ยะ ยั้ว ดังตัวอย่างนะคะ ข้อสังเกตคำยืมข้อที่สี่ คำยืมภาษาจีนอาจจะมีการกลายเสียงไปบ้างนะคะ อย่างเช่น คำเดิมในภาษาจีนที่ออกเสียงว่าฮัง ไทยจะออกเสียงว่าห้าง บุ้งกี่ ไทยจะออกเสียงว่า บุ้งกี๋ เตียวหลิว เราออกเสียงว่า ตะหลิว ทั้ง เราออกเสียงว่า ถัง และบะหมี่ เราออกเสียงเป็น บะหมี่ค่ะ วันนี้ได้รวบรวมคำยืมภาษาจีนมาให้ศึกษาเพิ่มเติมกันนะคะ
ยกมืออ่านตามกันนะลูก
สามารถไปดูคำศัพท์กันได้เลยค่ะ
อ่านเลยลูก ดังอีกลูก เออ อ่าต่อไป อ่า นะครับอ่าปรบมือให้กับคลิปวิดีโอหน่อย นะครับอ้าวเฉลยในกระดาษรูปก่อนว่าถูกกี่คำผิดกี่คำเอาช่วยกันดูลูกช่วยกันดู คิดว่าคำไหนน่าจะไม่ใช่ เออคิดว่าคำไหนน่าจะไม่ใช่ อ่าคำไหนไม่ใช่กากบาทได้เลย นะกากบาททับไปเลย เออ มีไหมมีคำไหนที่ว่าน่าจะไม่ใช่ไหม ไม่มี อันนี้ใช่ไหม ใช่นะอ่ะโอเค อันนี้มีผิดไหมลูก
ถูกแล้วถูกแล้ว
เออมีอะไรอีก อ่า ใช่ไหม เออ กลุ่มนี้คำว่าอะไรผิดนะลูกขาดอะไร
ขัตติยะ
มีขัตติยะอะไรอีก
ยาหยี
ยาหยี
กำยาน
กำยานนะครับกลุ่มนี้มีผิดไหมลูก ไม่มีผิดเลยอ้าวปรบมือหน่อย อ่า เดี๋ยวครูจะแจกเป็นใบงานนะครับให้นักเรียนนะครับได้ลงมือทำนะครับนะให้ลงมือทำนะครับว่าภาษาจีนเป็นยังไงนะจะเปิดหนังสือดูได้นะเปิดหนังสือดูได้ นะครับ อ่าแจกเลยคนละหนึ่งแผ่น อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลเลขที่นะครับ ครบไหม ไม่ครบอ่าตอนนี้แจกหมดยัง เออ เอาลูกเอา
เฮ็ดบ่เป็นนะ เอาเฮ็ดตัวเอง
มือทำเลยนะครับลองลองดู อ่าอย่าลืมเขียนชื่อเขียนชื่อ เออเอาปากกามาเขียนชื่อนามสกุลอะไรให้เรียบร้อย นะครับ อ่า เขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อย
เฮ็ดบ่เป็นนะ
ลองลองทำดูลองทำดูลูก เอาไหนใครเสร็จแล้วยกมือ ใครเสร็จแล้วยกมือ โอเค นะครับเดี๋ยวเราสลับกันตรวจในโลกสลับกับเพื่อนเลยนะครับสลับกับเพื่อนได้เลยนะครับ เดี๋ยวตรวจแล้วคุณจะสุ่มออกมานะครับสุ่มสัก สิบคนนะครับสุ่มออกมาสิบคนในการที่อ่านว่าเราเขียนอะไรไปบ้างนะครับนะมีคำว่าอะไรบ้างนะครับ
อืม
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
อ่าพร้อมแล้วจะสุ่มแล้วนะ
เอ๊ะ
เลขที่สิบเอ็ดครับ เลขที่สิบเอ็ดยกมือ อ่าเอาลุกขึ้นอ่านหนูมีคำว่าอะไรบ้างลูก
ก๋วยเตี๋ยว เฉาก๊วย แปะซะ เต้าหู้ยี้ บะหมี่ โต๊ะ เก้าอี้ ตั๋ว อั้งโล่ เซ้ง
โอเคเอาปรบมือเพื่อนหน่อยลูก เลขที่ต่อไป เลขที่ห้าครับ เออ อ่านเลยลูก
โก๊งเต๊ก ก๋วยเตี๋ยวเก๊กฮวย ก่อ เจ๊ แปะก๊วย เซียมซี ซาลาเปา บะหมี่ เปาบุ้นจิ้น
ถูกไหม ถูกไหมลูก ถูกอ่ะปรบมือเพื่อนหน่อยขอบคุณเลขที่ห้า ต่อไป มาแล้ว เลขที่สามครับ อ่าเชิญครับเชิญเชิญ
อั้งโล่ เซ้ง ก๋วยเตี๋ยว เข่ง กุ้ยช่าย ขาก๊วย กง ตี๋ แป๊ะก๊วย เก๊กฮวยครับ
โอเคอ่ะปรบมือเพื่อนหน่อย ครับ คนต่อไป มาแล้ว เลขที่ยี่สิบสาม
ป่อเปี๊ยะ ก๋วยเตี๋ยว แป๊ะก๊วย เกี๊ยะ เก๊กฮวย บุ้งกี๋ เก้าอี้ เซ้ง บ๊วย โต๊ะ
อ่า ปรบมือลูก ต่อนะต่อนะ สี่สิบเอ็ด นะสี่สิบเอ็ดบวกกันสี่บวกหนึ่งเป็น
ห้า
ห้าห้าไปแล้วใช่ไหม อ่าสุ่มใหม่นะสุ่มใหม่นะ เลขที่สิบสี่ อ่าสิบสี่สิบสี่
เก้าอี้ ก๋วยเตี๋ยว อั้งโล่ ลิ้นจี่ ห้าง หุ้น เก๋ง เจ๊ เซียมซี ตะหลิว
โอเคปรบมือเพื่อนหน่อย อ่าประมาณนี้นะครับ เราจะสังเกตได้ว่านะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยพอเรา เอางี้ ใครถูกทั้งสิบข้อเลยยกมือขึ้น โอเค นะเก้าข้อ มีไหมแปด เจ็ด หก ห้าเฮ้ย ไม่มีใครผิดเลยเอาปรบมือให้ตัวเองหน่อย สุดยอดสุดยอดอ้าวทบทวนอีกครั้งนะครับ มีใครคำที่แบบเมื่อเมื่อสักครู่นี้ ที่ไม่ซ้ำเพื่อนมีไหม มีไหมลูกที่ไม่ซ้ำเพื่อนมีไหมยกมือหน่อยเร็ว
เปา
ยกมือหน่อยที่ไม่ซ้ำที่เพื่อนที่พูดไปเมื่อกี้ที่อยู่ในใบงานเราที่ไม่ซ้ำของเพื่อนมีไหมครับ มีไหม มีไหมลูก มีไหม อะไรลูกอ่ะ
ติ่งหงัน
คำว่าอะไรนะ อ่าอ่าโอเค นะครับนะไม่ไม่ซ้ำเพื่อนนะครับภาษาจีนนะส่วนมากถ้าเราลองสังเกตดีๆจะมีแต่อะไร
สะพาน
เป็นเป็นคำประเภทไหน เป็นคำประเภทไหน จะเป็นของใช้เป็นของกินเป็นเครื่องใช้ส่วนตัวหรือจะเป็นอะไร ส่วนมากเป็นอะไรลูก
กิน
อาหารทั้งนั้นเลยใช่ไหมก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเลยนะครับนะจะเป็นพวกอาอาหารนะครับแล้วก็เกี่ยวกับอะไร ที่เราเอาภาษาจีนมาใช้ ที่เธอตอบเมื่อต้นชั่วโมงอะไรนะ
ค้าขาย
ค้าขายนะไม่ว่าเรื่องของคำว่าอะไรบ้างเกี่ยวกับค้าขายภาษาจีนที่เกี่ยวกับค้าขายมีคำว่าอะไรบ้าง ยกมือยกมือตอบ ที่เกี่ยวกับการค้าขาย เออเอาปรบมือเพื่อนหน่อย อะไรอีก อะไรอีกยกมือตอบ เอายกมือตอบเร็ว เอาพี่อิงว่าไง
ผมผมครับ
เอายกมือยกมือตอบว่า
เออ
ห้างเอาห้างถูกตบมือ นะ แต่ว่าห้างเนี่ยมันมันเพี้ยนมาจากคำว่าอะไรนะ
ใช่
ห้างใช่ไหมคนไทยเอาง่ายไปก่อนห้างเลย นะ บ้านไทยมีบ้างห้างนามีไหม มีนะมีห้างนานะนะครับนะมีห้างนา นะครับ และสาเหตุนะครับ เดี๋ยวเราทบทวนนะครับในชั่วโมงหน้านะครับ วันนี้เราเรียนภาษาจีนในชั่วโมงหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนภาษาอังกฤษนะครับที่ใช้ในภาษาไทยนะครับ ภาษาอังกฤษไหนลองยกตัวอย่างซิที่เราเคยคุ้นชินบ้างไหม คุ้นชินอะไรบ้าง ลองยกตัวอย่างซิลูก ภาษาอังกฤษ
คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์เอาปรบมือเพื่อน โอ้สุดยอดนะนะคอมพิวเตอร์นะครับนะเป็นคำยืม